Again. ดูนี่ครับท่านผู้ชม ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 1 นาที ถามว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเกมที่แบบว่าผมเพิ่งไปเจอตอนเช้าแล้วจะอ่านคลิปวันนี้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งเกมที่มันจะมาเล่นกันวันนี้นะครับ ก็ เป็นเกมของ Y8 เนาะผมจะเล่นได้ไม่นานมากนะครับ เพราะว่าผมก็ กลัวเหมือนกันนะ เนี่ยครับผมเพิ่งไปเจอมาตอนเช้าเพิ่งเล่นมาประมาณเล่นได้ประมาณ1นาทีครับผม เดี๋ยวก็จะมาเล่นต่อให้ครบ10นาที ไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับผม Maximize ว้าว วู้น่าสนใจครับ Walk Look Full Screen Inject Pause Holy shit แบบเอ้ยทำไม DPI มันเยอะจังอะดูดิครับผมหันนิดเดียวอันนี้เลยอะ โอ้ยนี่เร็วอีก เร็วกว่านี้อีกโอเค ผมปรับให้มันช้าลงนะ L to enable ว้าว nice ว้าว โอเค มา เริ่มมาเลย ว้าว โอ้ โอ้ สวัสดีครับ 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 ท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอซ์แลนด์ ว้าว ในดิน เอ้ย ในดินแดนมหัศจรรย์ดวงตะวันไม่เคยดับ <laughs> เออว่ะหรือเปิดหน้าอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย I'm glad to see you here. Okay. Okay, nice, nice, nice. เกมนี้ดีครับ เกมนี้ดี เป็นเกมที่ ดูดีมาก ว้าวว้าว nice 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 ดูดีครับดูดี อุ้ย ใครเล่นกอง ตึดึงตึดึงตึงโป๊ะ ย่อจ้อจ้อ ผมลงทิศว่ะทิศนี้ปะ ใช่ไหม เอ้า เมาส์มันเซนซิทีฟเกินไปครับ ใช่ไหมใช่ทางนี้ปะ ใช่แหละโอ้แต่เมาส์มันผมขยับนิดเดียวเองนะเนี่ย อันนี้คือขยับแค่จึ๊กแค่นี้ again Holy shit โอเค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 สุดยอดครับสุดยอด ดีครับดีเป็น drop ที่สวยงามมากครับ โอ้ไม่มีอะไรครับเนี่ย โอเค E โอ้ nice โอ้เดินยาวๆครับจังหวะนี้ วู้เปลี่ยนมูดเปลี่ยนมูด ไม่ตรงปากโอเคไม่ดีนะ ไม่โอเค โอเคครับโอเคผมยังได้อยู่ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเบาสุดได้แค่นี้แหละไม่งั้นผมจะร้อนเกินไปเนาะ ห้องนี้มันค่อนข้าง เสียงในเกมหรือเสียงในชีวิตจริงเนี่ย ว้าว ตอนนี้ผมค่อนข้างเหงื่อออกนะ ร้อน โอ้ nice เราเจออะไรไหมโอ้ เราควรจะตัดสินใจยังไงครับทุกคนเลือกครับ เนี่ยเป็นการเลือกที่ถูกต้องนะครับผมถึงท่านผู้ชมจะเลือกงั้นแต่ผมก็จะเลือกแบบของผม นะครับ ไปเลย
That we're meant to be. We are.